สวัสดีครับ อยู่กับช.เก็ฟรถเกี่ยวซิ่งครับวันนี้พาดูนาบุญพัฒนานะครับ ตู้แอร์ครับคันนี้เลท เกือบทั้งคันนะครับ เครื่อง เจ โอ เครื่อง เจ โอ นะครับ เจ โอ เทอร์โบกาเลตนะครับผม เครื่องฮีโน่นะครับ เป็นไดกินนะครับ ปั๊มไดกิน ตัวนี้ยี่สิบสามนะครับผม ไดกินยี่สิบสามนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับ ตัวนี้เป็น เจ ทู หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ นาบุญครับ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่านาบุญปีเท่าไหร่นะครับ น่าจะปีสิบหกสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ก็คันนี้ เช็ค ให้เก็บสีให้นะครับคันนี้นะครับผม ก็เช็คให้พร้อมใช้งานครับ อ๋อ นาบุญเขาใช้ อ่าเป็นยอยสั้นนะครับ ไม่ใช้ยอยยาวครับเป็นยอยสั้นครับกากบาทใหญ่ครับ ก็ทนดีครับ จะเป็นยอยสั้นนะครับ ทนดีครับ อันนี้เป็นวินคกนะครับ วินคก คล้ายๆของอู่ป่านะครับ ใช้ลูกปืนตับเดียวครับ ครับ แล้วก็ วินเอยอยปั๊มครับ เป็นยอยสั้นนะครับ ยอยใหญ่นะครับผม แล้วก็ลูกปืนคู่ครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับคู่กันครับ ก็ ยอยใหญ่ก็ทนดีครับ ใช้ยาวๆครับผม ข้างล่างนี่เป็นเลสครับ เป็นเลสนะครับผม ก็ตอหม้อเลสครับ ใช้ระบบสายพานนะครับ ปล่อยข้าว อุ้มสองตันห้าครับ ครับ นาบุญเขาจะไม่เหมือนใครครับ ปล่อยข้าวเขาจะใช้ระบบไฮดรอลิกครับ ก็จะเป็นค่ายเดียวครับ ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ ระบบก็โล่งดีครับ นี่ทางมันไฮดรอลิกเป็นเลสนะครับ ครับ ระบบ เขาโล่ง โล่งมากครับระบบ ช่วงล่างครับ คานหน้าครับ คานหน้าก็ถือว่าสวยดีครับ ไม่มีรอยร้าวนะครับ คานหลังก็ไม่มีรอยร้าวนะครับ ล้อนำยี่สิบนะครับ นี่ก็สวย ครับ สวยดีครับ ล้อเลือล่างก็สามหกเก้าสิบเอ็ดลูกครับ ข้างล่างสิบเอ็ดบนสองครับ เดินสิบสองครับประเก็ตยี่สิบเก้าฟันนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งเกี่ยวข้าวปีเสร็จนะครับ นี่ครับ ก็จะเก็บสีให้นะครับ มอเตอร์เป็น อืมตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามอเตอร์อะไรแต่ว่าเป็นคอสั้นครับ อันนี้อืมอีบาร่าหรือเปล่าครับมอเตอร์ ไม่แน่ใจครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับใครรู้ก็บอกทีนะครับ ครับห้องเกียร์ครับ คานอะไรก็สวยครับ สวยดีครับคันนี้ครับ ต่อหม้อเลดนะครับผม ก็มีรอยรั่วตามใช้งานครับ ฝาครอบเป็นฝาครอบเลดหม้อน้ำไอ้หม้อน้ำเป็น อ่า หม้อน้ำ ปิ่นเอียมนะครับไม่ใช่หม้อน้ำเลดนะครับ ตู้แอร์นะครับผมคันนี้ ข้างหน้าแตกนะครับ ก็ใครใส่เอานะครับ อันนี้เป็นเกลียวเลดครับลูกเลด นะครับเกลียวดันนะครับ จากคุมโฟเปลี่ยนเป็นเกลียวดันแล้วนะครับ ฝาคอเลดข้างคอเลดนะครับ ดาว นี่เป็นเลดนะครับดาวเป็นเลด ส่วนแขนนี่เป็นเหล็กนะครับผม ปากเกลียวก็น่าจะประมาณสามเมตรนะครับ ปากมาตรฐานนะครับ ครับผม อันนี้หัวแอร์ใหญ่นะครับเบาะเคอร์กี้นะครับ สวยดีครับ น้ำมันเลดนะครับผม ท่อน้ำพุขึ้นข้างครับ เดี๋ยวผมพาไปขึ้นไปดูไอ้ด้านบนครับ เดี๋ยวพาดูด้านบนครับ ขึ้นยากอยู่นะครับเนี่ย แป๊บนึงครับ อ๋อ เป็นท่อนซุป นี่ครับผมอยากดูมานานแล้วครับเนี่ยท่อนฟูขึ้นแบบนี้นะ เป็นท่อนต่อกันนี้นะครับ คล้ายๆของเกษตรนะครับ แต่ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นเกลียวล็อกนะครับ อุ้มเลดนะครับหัวแอร์มีบอกให้เด็กยกนะครับยกขึ้นลงนะครับ โล่งดีครับ ห้องมันโล่งมาก ตู้ตัวนี้น่าจะห้าฟุตแปดนะครับตัวห้าฟุตแปด นะครับบน น่าจะเป็นตัวกลางนะครับ ตัวกลางสเปคใหญ่ ครับ ถังลมอยู่นี่นะครับ อืมคันนี้ ตัวกลางสเปคใหญ่ครับ ก็ราคาแปดแสนห้าต่อรองได้นะครับ ก็จะเก็บรายละเอียดให้นะครับ ก็ใครที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หก สาม ครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ